รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เข้าห้ารอบคนสุดท้ายแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ห้าคนสุดท้ายคุณคิดว่าเขาจะได้แชมป์ไหม
ผมว่าได้แชมป์แน่นอนครับผมมั่นใจในพี่ชายผมผมครับที่เขามีความมุ่งมั่นมากๆในการเก็บตัวและก็การฟิตร่างกายครับ
ชุดวิดีโอที่คุณจะได้รับชมต่อไปนี้ เกิดจากกมลสันดานส่วนตัวของผม ที่อยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง จนหล่อหลอมให้ผมกลายเป็นคนชอบเสือกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สิ้นสุดการรอคอยกับเวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วันนี้ Ophaphoom Channel ส่งนักกีฬาเข้าประกวดหนึ่งคนไปลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะได้ตำแหน่งหรือไม่กับเวที MRTHAILAND
โอ้โห เป็นไงครับทุกคนวันนี้เรามาแบบแปลกใหม่นะ
อ่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ophaphoom Channel นะครับอยู่กับพวกเราคนชอบเสือก
โอภาภูมิ Channel คน คนชอบเสือก
พูดเสียงดังไม่ได้นะ
เอาไม่ได้เกรงใจ
วันนี้เรื่องราวที่เราจะมาเสือกนะครับอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับรามอินทรามีนบุรี
อ่ะ อ่ะ
เรื่องราวที่เราจะเสือกวันนี้ถือว่าโอ้โห ผู้ชายต้องดูอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ที่สำคัญผู้หญิงก็ต้องดูด้วย
อ้าวดูด้วย
วันนี้เป็นเรื่องของกล้ามกล้ามนะครับผม
ครับผม
ผู้หญิงจะได้ดูเห็นผู้ชายกล้ามโตๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมวันนี้เรามาที่งาน MRTHAILAND ครับผมเป็นเวทีที่ประกวดชายงาม
อ่ะ
กล้ามงามมาก
อ๋อกล้ามงาม
อ่ะกล้ามสวยกล้ามใหญ่กล้ามโตนะ
อืม
เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ใช่
ที่หลายคน
ใฝ่ฝันนะ
อาใฝ่ฝันอยากจะได้อันดับหนึ่งของเวทีนี้เลย
ใฝ่ฝัน ใช่ สำหรับนักเพาะกายอะนะ
นักเพาะกาย
อ่า
แล้วสิ่งสำคัญเลยที่เราจะมาเสือกวันนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อ่ะทำไมอะพี่
อ้าวสมาชิกคนชอบเสือกของเราไง
เอ้า เอ้า
วันนี้นะครับช่อง Ophaphoom Channel รายการคนชอบเสือก
เออ
เราส่งนักกีฬาเข้ามาแข่งขันด้วยครับผม
เฮ้ยเราส่งเข้าไปเหรอ
เทรนเนอร์ปื๊ดไงวันนี้นะฮะ จากที่เขาสั่งสมมานะ
อ่ะสะสมมา
สันดานส่วนตัวเลย
เอาเหรอ
<laughs> หนี้สินด้วย
เอ้า
สะสมมาเยอะแยะเลยวันนี้เขาจะมา เขาเรียกว่าอะไรนะมาปลดปล่อย
มาอ่ะใช่
มาปลดปล่อยบนเวทีนะครับ
อ่า
เดี๋ยววันนี้ทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจกับเทรนเนอร์ปื๊ดด้วย
เอ๊ะ
เราไม่รู้ว่าเทรนเนอร์ปื๊ดเนี่ยจะได้ตำแหน่งอะไรนะเพราะว่ากีฬานี้มันคือวัดด้วยสายตาไง
อ่ะ ใช่
ถึงคุณจะทำมาดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดไม่ถูกใจกรรมการเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะไม่ชนะ
ใช่
อ่ะวันนี้เราต้องไปลุ้นกันว่าเทรนเนอร์ปื๊ดจากการที่เขาได้สั่งสม
อ่า
ในการเล่นกล้ามใช้เวลาส่วนที่เหลือน้อยนิดจากการที่เราเป็นนักแสดง
ใช่
อย่างที่เราเป็นนักแสดงเนี่ยเวลามันน้อยนะ
ใช่ครับ
บางทีคุณรู้ไหมครับผมจะบอกก่อนเลยว่าเทรนเนอร์ปื๊ดเนี่ยมีความพยายามสูงมากแล้วก็มีวินัยสูงมาก
ต้องยกมือไหว้เขาอะ
เออจริงๆเวลาเล่น weight นะบางทีเลิกงานถ่ายละครเนี่ยสามสี่ทุ่มเขายังไปเล่น
อืม
เล่นเวทต่อนะ
ใช่
ที่ฟิตเวย์นะเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงไปเล่นตีหนึ่งตีสองยังเล่นเวทอยู่เลย
เออ จะบ้าไปแล้ว
สุดยอดมากเลยนะ วันนี้ก็คืออย่างน้อยๆเทรนเนอร์ปื๊ดได้ตำแหน่งหรือไม่ได้เนี่ยเขาชนะใจตัวเองนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับว่า เทรนเนอร์ปื๊ดวันนี้ เขาจะเข้ารอบไหม
อ่า
แล้วเขาจะได้ตำแหน่งไหม แต่สิ่งสำคัญเลยวันนี้นะครับ
เออ
ปกติหลากหลายเวทีที่เขาเคยแข่งมาแล้วนะ
อ่า
ก็ได้ถ้วยมาบ้าง แต่เวทีนี้แหละ
เออ
เป็นเวทีที่เทรนเนอร์ปื๊ดเนี่ยอยากจะได้
ใฝ่ฝันเขาใฝ่ฝันมานาน
ได้ตำแหน่ง
นะ
ติดหนึ่งในสามติดหนึ่งในห้านี่ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหมีความภาคภูมิใจแล้วนะ
ดีใจมากแล้ว
คิดดูดิ หนึ่งในห้าหนึ่งในสิบของประเทศไทยอย่างเงี้ยเป็นคนที่กล้ามสวยที่สุดเนี่ยสุดยอดนะ
ใช่ อืม
มันไม่ได้ง่ายๆนะครับทุกคน
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้เราก็มีพวกพ้องพี่น้องมาเชียร์เทรนเนอร์ปื๊ดเยอะมากพระเอกหลายคนเลยนะ
อ่ะ
มาให้กำลังใจเทรนเนอร์ปื๊ดรับรองว่าเรื่องกองเชียร์เนี่ยเราไม่แพ้แน่นอน
โอ้ยไม่แพ้เสียงดังเสียงดัง
แต่สำหรับเรื่องกล้ามเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของกรรมการ
ใช่
พร้อมไหม
พร้อมมากครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูที่งานเลยครับ ว่าจะมีผู้ชายหลากหลายหน้าหลากหลายตากล้ามสวยยังไงอะไรบ้าง ผู้หญิงห้ามพลาด ผู้ชายที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับพวกเขาด้วยนะฮะ โอเค พร้อมไปแมน
พร้อมครับ
ไป อ่าเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องข้างหลังแล้วนะ ห้องทาตัวนี่ครับผม เจอแล้วเทรนเนอร์ปื๊ดอยู่นี่ครับผมโอ้โห
อ้าวสวัสดีครับผม
นี่เลยครับผม Ophaphoom Channel รายการคนชอบเสือกส่งเข้าประกวดนะครับผมวันนี้คุณบอกแฟนๆหน่อย
ครับผม
กี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ดีกว่า
อืม <laughs> ถ้าพูดแบบเล่นๆขำๆกันนะครับ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าเอาละครับทุกคนตอนนี้เทรนเนอร์ปื๊ดมีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เดี๋ยวต้องไปดูบนเวทีนะ
ครับผม
อย่างน้อยเราชนะใจตัวเองนะ
ใช่
งานก็เยอะเวลาก็ไม่ค่อยมีในการฝึกซ้อมแต่สุดท้ายแล้วดูร่างกายครับผมนี่ทุกคน
ถูกต้องครับ
นี่ pose นิดนึง pose นิดนึง pose นิดนึงโอ้โห
ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงโอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไป รอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจเทรนเนอร์ปื๊ดบนเวทีนะ
ครับผม
ไม่ว่าวันนี้จะได้ที่เท่าไหร่อย่างน้อย
ใช่
เราได้มายืนบนเวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ใช่มิสเตอร์ไทยแลนด์ครับ
มิสเตอร์ไทยแลนด์ครับผมไปเลยบนเวที
หมายเลข สี่สิบเอ็ด ณทีพัฒน์เปี่ยมคุณโอดม เอส เค Fitness
ครับเตรียมเลยนะครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดนะครับ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน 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 และนี่คือการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศสปอร์ตฟิสิกส์ชายรุ่นความสูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ สุดท้ายครับ The Showdown
และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ได้แก่หมายเลข สี่สิบสองค่ะชวรัตน์จันวัฒนาถาวรจากเอสโตน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่หมายเลข สี่สิบแปดค่ะทวีคูณเจริญประดับศิลป์จากอูจิม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่หมายเลข สี่สิบห้าค่ะกฤษ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เข้าห้ารอบคนสุดท้ายแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ห้าคนสุดท้ายคุณคิดว่าเขาจะได้แชมป์ไหม
ผมว่าได้แชมป์แน่นอนครับผมมั่นใจในพี่ชายผมผมครับที่เขามีความมุ่งมั่นมากๆในการเก็บตัวและก็การฟิตร่างกายครับ
ไม่น่าได้อะไม่ได้ครับผม
คุณคิดว่าเขาได้ไหม
ไม่มีทางอะเขาไม่มีทางได้หรอก
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยเอาเดี๋ยวอะถ้าได้นะผมให้แตงโมลูกนึงเลยอะ
คิดว่าหนึ่งในห้าเนี่ยคุณต้องได้แน่หนึ่งสองอ่ะ
อืมหนึ่งสอง
มึงว่า
ผมว่าเหรอ
เออ
ผมว่ารีบๆตกเถอะผมหิวข้าว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สามสิบเก้าค่ะ กฤษพงศ์
ที่หนึ่งไหมที่หนึ่งไหมที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง โอ้โห ที่หนึ่งแล้วเว้ย ไปรับตังค์ก่อนรับตังค์ก่อนเอามาใช้หนี้ด้วยครับผม
เอามาใช้นี่
รับตังค์รับตังค์แล้วมาใช้หนี้ด้วยครับผม เอ้ยไม่ต้องรับครับผมเงินต้องใช้หนี้ครับต้องใช้หนี้ต้องใช้หนี้ครับผม
ต้องรับครับ ต้องใช้หนี้ครับต้องใช้หนี้ครับที่มาดูนี่คือจะใช้
ต้องใช้หนี้ครับผม นี่นี่
ต้องใช้หนี้ครับ
เรียบร้อยครับผม <laughs> มันได้ที่หนึ่ง
เป็นเงินของผม
แต่เงินได้เรา
เป็นเงินของเรา
เป็นเงินของเราครับผมนี่ที่หนึ่ง เย้
Number one
number one โอ้โห ที่หนึ่ง Mister Thailand ครับผมสุดยอด
ยอด
เป็นไงโค้ชนี่ โค้ชแชมป์โลกนะครับผมนี่แล้วก็น้องนิวน้องเดช
อ่ะ
สำเร็จแล้วเว้ย โอ้โห
สมกับราคาเหนื่อยครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคุณ
หายเหนื่อยเลยครับ
โค้ชว่าไงโค้ชเป็นไง
หายเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้วโค้ชก็หายเหนื่อยเช่นกันครับ
ทำได้ตามที่หวังไหม
ตามคาดหวังครับ
โอ้โห
โค้ชไม่เครียดแล้ว
เครียดเครียดก่อนขึ้นเวทีนี่คุณเครียดมากคุณเครียดเรื่องอะไร
เครียด
เครียดเรื่องอะไร
เรื่อง หนึ่ง
อ่ะ
น้ำหนักสองแล้วก็ไม่ได้ฝึก pre-pose แล้วก็ไม่ได้ฝึกอ่าสี่ทิศ
อ่า อ่า
อ่าคิดแล้วก็เอาแล้วก็ให้โค้ชมาปรับข้างหลังกลัวว่า
อ่า
บางทีการโพสกล้ามเนื้อมันต้องใช้ความเคยชินเคยชิน
อ่า อ่า
กลัวเป็นตะคริว
แต่สุดท้ายแล้วที่ได้มาเพราะว่าทำกล้ามเนื้อมาดีใช่ไหมโค้ช
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
รอบนี้ number one
number one
รอบต่อไปก็ number one
number one อีกสุดยอด โอเคทุกคนปิดคลิปแค่นี้แล้วกันถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าต่อไปเราจะไปเสือกเรื่องอะไรต่อนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนกับแชมป์โลกไอ้แชมป์ประเทศไทยแชมป์ประเทศไทยอู้ขอดูดูหน่อยดูหน่อยดูเหรียญหน่อยดูเหรียญหน่อย
ไม่ดูเหรียญดูเหรียญไม่ดูกล้ามแล้ว
ดูเหรียญหน่อยดูเหรียญหน่อยโอ้โหถ้วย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 โอ้โห
ก็อยู่ไหน
นี่นะฮะ
เงินรางวัลครับเงินรางวัลเงินรางวัลที่สำคัญ
เออเงินรางวัลถือด้วยโอ้โห
ที่สำคัญนี่นี่ที่สำคัญคืออันนี้
โอ้โห
ได้ค่าขนมแล้ว
ได้หนึ่งหมื่นบาทครับผม
เออ
ยอด Mister Thailand โอ้ยมันยังไม่จบแค่นี้นะแม่งแข่งเสร็จลำบากต่ออีก
ใช่ครับใครเป็นคน
ไม่ได้ลำบากเราด้วยแล้ว
โอ้
ไม่ได้ลำบากไม่ลำบากตัวเองด้วยลำบากคนอื่น
เออนี่ดู
เช็ดสีอีกนะฮะเช็ดสีอีกนะฮะเนี่ยดู
โค้ชก็ต้องมานั่งดูนี่มันไม่ง่ายเลยทุกคนโอ้โห
ดูโค้ช โค้ชทาสีให้แล้วต่อไปให้คุณ
อ๋อนี่คนทาใช่ไหมอ่าพวกคุณต้องเช็ดแล้วครับผม โอ้โห นี่ถ้าเกิดคุณแพ้นี่รับรอง
มีใครจะได้
มึงเดินกลับคนเดียวมึงเดินกลับคนเดียวโชคดีแม่งไล่แชมป์โอ้ย
ตาตัวดำ
โดนประณามอ่ะ
มีคนเช็คเฮ้ยเช็คเช็คเช็คกระจูหน่อยกระโปรงหน่อยเอ้ยมันมีคนเช็คกระโปรงอะคิดดูกระโปรงทุกคน
แชมป์ก็มีนะครับแชมป์เช็ดทุกอย่างครับผม
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้ถ้วยนี้มานะคุณโอ้ไม่มีทาง มึงกลับหน้าดำคนเดียวแน่นอน
เอง
โอเค แค่นี้ทุกคน MR.THAILAND แชมป์ประเทศไทยครับผม คนชอบเสือก